สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาทดสอบเจ้าตัวลูกโม่ Wingun 708 ให้ลูกค้านะครับ พอดีมีลูกค้าสั่ง มาเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งก่อนที่ review มือ2จะออกไปในช่วงเย็นอีกนะครับ ก็พอดีว่าอัพไปแล้วแต่ว่าตั้งเวลา เผยแพร่ไว้ตอนเย็นนะครับ ก็ลูกค้าทักมาหลังไมค์นะครับ ขอซื้อก่อนเลย ก็มีการจัดราคาพิเศษให้นะครับ พร้อมชุดนี้นะครับ คือมีแก๊สเพิ่มให้1หลอดนะครับ แล้วก็กระสุนนะครับ พร้อมกับแก๊สที่อยู่ในตัวปืนนะครับ อันนี้ใส่ไปแล้วนะครับ ไม่มีการรั่วซึมนะครับ เพื่อพิสูจน์ว่า ตัวนี้ยังใช้งานได้ปกตินะครับ มาครับเดี๋ยวเรามาทดสอบ ให้ลูกค้าก่อนส่งกันนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ ท่านใดที่สอบถามกันเข้ามาแล้ว แต่ว่าตัดสินใจจะรอดู review ก่อนเนี่ย ก็อาจจะพลาดไปนะครับ บางอย่างเราก็ อธิบาย โดยการพิมพ์บอกเฉยๆนะครับ แล้วก็ลูกค้าก็ตัดสินใจซื้อได้เลย แต่ว่าบางท่านอาจจะต้องการ review ประกอบเพิ่มเติมนะครับ เพื่อจะได้มั่นใจในตัวสินค้ามากขึ้น ก็ อาจจะ ช้าไปกว่าท่านอื่นๆนะครับ ก็จะไม่ทันนะครับ อันนี้ก็ ลูกค้าทักมาเป็นกรณีพิเศษนะครับ ก็ได้สิทธิ์นั้นไปก่อนนะครับ สินค้าปกติก็จะไม่ได้รับจองไว้ให้นะครับ เพราะว่าท่านอื่นๆที่สนใจก็ จะได้สิทธิ์ในการ เห็นพร้อมๆกันนะครับ เว้นแต่จะรับสภาพได้ตั้งแต่ตอนที่สอบถามกันเข้ามานะครับ บอกแล้วครับมือสองครับอย่าคิดนานนะครับเพราะเราคัดมาให้เรียบร้อยแล้วนี่6นัดนะครับ ก็ เดี๋ยวลองฟังเสียงนะครับสักครู่หนึ่ง นี่นะครับกระดาษเปล่าๆนะครับเดี๋ยวจะยิง6นัดให้1นัดนะครับ นี่นะครับ6นัด สำหรับเจ้าตัวนี้ เตรียมส่งนะครับผมวันนี้เลย ใครสนใจนะครับสินค้ามือสองคุณภาพดีก็ลองติดต่อเข้ามาได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับรวมถึง กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็สินค้าใหม่ที่จะเข้ามานะครับ ลองทักมาก่อนครับถ้ามีมือสองแล้วรับสภาพนั้นได้นะครับก็อาจจะได้สิทธิ์ก่อนท่านอื่นนะครับแต่ว่าถ้ารอ review เนี่ย ก็ อาจจะ ไม่ทันท่านที่พร้อมนะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ